Look in the meat. ว้าวแซ่บเลยพี่น้องอืมมาพี่น้องบ่อะไรอย่าห่างก็อะไรอืมอืมเดี๋ยวส้มตำมาอืมอืมเดี๋ยวครับโค้ชแน่สวัสดีครับ มาพี่น้องมื้อนี้อ่ามากินอาหารไทยร้านเนาวรัตน์นะครับ พี่สาวรู้จักกับน้องยูดีแล้วเพิ่นเอิ้นมากินอยู่เนี่ยอยู่สิงคโปร์นะพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บหลายมาได้ครับเด้อพี่น้องทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมากัมพูชา Hello my friend from all around the world. Come on join me. Today I have uh, Thai cuisine in Singapore. uh, Naorat Thai cuisine in Singapore. It's a very nice one. Xin chào, anh em Việt Nam, hãy ăn cùng nhau. Thai cuisine in Singapore. Come on, come to join with me. ว้าวพี่น้องเพียกับข้าวเด้ออาหารอยู่อยู่สิงคโปร์ร้านเนาวรัตน์ครับ cuisine ไผมากก็อย่าลืมมาเด้อครับเด้อมาอุดมาอันนี้กินอาหารบ้านเฮาจัดจ้านสมกับเป็นอาหารไทยคักๆเลยครับแซ่บจ้าพี่น้องเพียส้มตำส้มตำหมูยอเนี่ยแซ่บแซ่บชิมแล้วครับได้รักชิมละอืมแซ่บครับสมชื่ออาหารไทยอยู่สุดยอดอยู่สิงคโปร์เด้อพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดปูนี่ไข่ซึ่งน้องยุทธอร่อยนัวเพิ่นได้รีวิวไปแล้วเรียบร้อยล่วงหน้านี่คือปลากระพงนึ่งมะนาวพี่น้องไปทาบยักษ์ปันยักษ์ใหญ่แล้วครับเพียอันนี้ก็ซิมคือกันสุดยอดแซ่บหลายอืมนั่นแหละแซ่บหลายอันนี้จะเป็นทอดมันปลามันกุ้งแล้วก็หมูห่อใบเตยด้วยพี่น้องแซ่บๆและที่ขาดไม่ได้ก็คือลาบหมูกับข้าวเหนียวนี้เข้ากันพี่น้องสุดยอดอาหารไทยบ้านเฮาไปไปไสกับบ่อดไตคันมีอาหารไทยอยู่พี่น้องที่เด็ดอีกอันหนึ่งของที่ร้านพี่น้องนี่คือไก่ย่างอืมหอมหอมหอมอีหลีลองอันนี้ก็ลองซิมมึงแล้วเรียบร้อยมามาพี่น้องบ่อะไรอย่าห่างก็อะไรอืมอืมเดี๋ยวส้มตำมาอืมอืมอืมจัดจ้านครับอืมลองนี่ขาดไม่ได้พริกลาบลาบหมู อืม อืม บอกเลยว่าแซ่บทุกอย่าง อันนี้ ทอดมัน บ่ต้องจิ้มลองแล้วบ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้แซ่บถึงเครื่องเลยครับ อืม ตัวเบ็ด อืม Very delicious this one. This one they make from shrimp. Look in the meat. ว้าว แซ่บเลยพี่น้อง อืม อืม แซ่บ อันนี้ได้สดแล้วครับบริสุทธิ์ในเบิ้ง กินสองคนสิเบิดเวลาพี่น้อง <laughs> อืม ก่อนกลับไปเมืองไทยฮะ
ชาไทย ชาไทย
เนาะ
ก็เว้าไปโลด คำว่าชาไปโลด
อันนี้ขาดอะไรคือซาไทยจากเมืองไทยโดยตรงเลยพี่น้อง อ๋อหอมหวมหอมหวนชวนดมแซ่บหลาย เลยยำเนี่ย ครับ แซ่บทุกอย่างแซ่บสุดก็คือข้าวผัดปู ปูเน้นๆ อืม อืม งอนหลำ อืม แซ่บหลายพี่น้องอืม อืม ครับ อ่ะวันนี้ผมผมปิดคลิปกันครับพอจะขอตัวกินข้าวอ่ากินข้าวที่จัดการให้เกลี้ยงให้เบิดพี่น้อง อ่าคันมาสิงคโปร์จะลืมนะครับได้ร้านไทยคูซีนเนาวรัตน์ in สิงคโปร์ร้านชื่อร้านเนาวรัตน์ได้พี่น้องได้คนไทยคันมากับอัน search ใน search ในอินเทอร์เน็ตแล้วเนาวรัตน์มันเพิ่นสิฮู้แล้วอยู่อยู่ใกล้ร้านอ่าข้าวมันไก่ที่ชื่อดังเลยครับพี่น้องบ่ไกลจากกันเลย เอามื้อนี้ผมไปแล้วครับมื้อหน้าผมกลับบ้านมื้ออื่นผมกลับบ้านไปหนองคายแล้วที่จัดเมนูหนักเมนูเต็มให้เบิ่งใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ciao ciao auf Wiedersehen ขับมือเงียบบ๊ายบาย love you all.